สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาผม Saiber ในเกม Pokemon Sword and Shield GBA นะครับผมต่อจาก part ที่แล้วเลยครับผมฮะ part นี้ผมจะไม่พยายามแปลแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นภาษาโปรตุเกสครับผมมันอ่านไม่ออก <laughs> พอแล้วนะครับผมพอแล้วสำหรับการแปลนะ พยายามไปก็ไร้ประโยชน์นะครับผมมันอ่านไม่ออก เอ๊ะจำได้ว่าเอ๊ะถ้าเป็น Sword and Shield จะมีลุงคนหนึ่งจะให้ของเราครับผมนะฮะเอ้ามันต้องมีคนให้ของดิมาต้องมีคนให้ของเราดิขี้โกงเอาแล้วครับผมนี่คือยิมของโมโตสโตรกนะครับผมใช่ไหมลงต้องไปเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนจะลุยใช่ไหมนะครับผมโอเคนะฮะไม่ใช่ลุงดินี่ฮอปนี่หว่านะฮะทำไมมันแก่ยังวะอ่าสวัสดีครับไปเลยไหมหรือว่าลงลงทะเบียนตรงนี้คุยไม่ได้นี่คนเนี้ย What is this What is this อะไรกันเนี่ยอ๋อเข้าใจแล้วจำจำจำได้จำได้จำได้ตามในท้องเรื่องของ Pokemon Sword and Shield แล้วเนี่ยเราอยู่ต้องไปทางนี้ครับอ่ะพรุ่งนี้ค่อยค่อยมาสู้ใหม่ทางนี้ทางนี้อ่าโซเนียแล้วก็ฮอปนะผมเราจะต้องสู้กับอ่าทีมเยลตรงนี้ครับอ่าครับรูปปั้นนะครับผมของเทพนะฮะผู้รักษาเมืองนี้เอาไว้ครับผมนะคือ Sword and Shield นั่นเองนะแล้วก็โซเนียนะครับผมเนี่ยเพิ่งเห็นโซเนียเป็น สอง ดี ครั้งแรกนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ผมต้องลงไปคุยกับฮอปใช่ไหมถึงมันจะถึงจะสู้กัน Let's battle versus ทีมเยลเอาโอเคนะส่งเควินมาเป็นคนแรกนะผม double kick ครับ <coughs> คนสองครับ double kick ครับโอเคเรียบร้อยนะฮะผมฮอปมาแล้วฮะอ่าฮิวให้เรานะครับผม Let's battle double kick ครับ <coughs> ง่ายๆครับผม โอเคแมรี่นะครับผม ครับมาเรียบร้อยนะฮะ หนีไปแล้วครับผมนะนี่คือหัวหน้าแก๊งนะ ไม่ใช่ดิต้องว่า <coughs> คนศูนย์รวมใจนะคือไอดอลของแก๊ง โอเค คุยกันนี่แล้วมาคุยกันนี่เฉยนะฮะอันนี้ก็เป็น อ่าอะไรนะงานเปิดตัวนะครับผม นี่คืองานเปิดตัวครับผมระหว่างอ่า Pokemon Pokemon ยิมทั้งหมดนะครับผมแล้วก็อ่าเรา leader แล้วก็ลีกนะครับผมนี่ครับมีหลายคนเลยนะครับผม นะฮะ โอเคเปิดตัวเสร็จนะฮะเปิดงานเสร็จแล้ว เราไปลุยยิมกันเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เราดู Pokemon กันก่อน ตอนนี้เรามี Pokemon อยู่ทั้งหมดอ่า สี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปจับมาเพิ่มก่อนเนาะ นะเผื่อได้ใช้นะฮะ เอ๊ะลงไปไงวะ อ๋อตรงนี้ เฮ้ยต้องต้องไปจับไปเพิ่มไหมเนี่ย ตรงนี้แหละ ตัวอะไรไม่รู้แท็กเกิล จับแล้ว Pokemon เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่งตัวนะครับผม Pokemon พลังจิตครับ Pokemon พิษเวลหนึ่งเอามาทำไมครับ จับบอลลูนจะดีกว่าเลยฮะ อ่าเอมเบอร์ครับ Pokemon เรียบร้อยนะครับผมทีมเราครบแล้วนะครับผมทีมเราก็มี Pokemon ดังต่อไปนี้นะครับ โอเคนะ <laughs> เอาให้ทีมครบก่อนแล้วค่อยว่ากันนะ โอเค เน้นให้ทีมครบครับ ให้มันมีความหลากหลายนะฮะในการต่อสู้เวลาสู้ไม่ได้ก็จะได้เพราะว่ามันมันใช้ อี พี ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ พร้อมแล้วครับ ลงทะเบียนลงทะเบียน ลงทะเบียนตรงนี้ไม่ได้แล้วหันหน้าทางนี้ทำไมวะ What is this What is this ยังสู้ไม่ได้เหรอวะงงวะเอ้ย เอ๊ะ หรือว่าตอนตื่นมายังไม่ได้ทักทายใครเลย ทักทายลุงป่ะ ก็ไม่มีใครแล้วนะ เอ๊ะ เนี่ยครับ อ้าวฮอปอยู่ทางนี้ครับ เขาไม่ให้สู้ยิมนี้เหรออ๋อใช่ครับยิมแรกยังไม่ได้สู้ดีกว่า double kick ครับผม โอเค อ่าเอมเบอร์ครับ โอเคครับ level up level up กระจอย Ember ครับ เรียบร้อยนะครับผม กระจอกมากฮอปนะฮะ เราจะไปยิมอื่นก่อนแล้วกันฮะ วันนี้เวลแปดครับ ได้ อี พี เยอะนะ มันแชร์ อี พี อ อยู่แล้วครับผม ไม่ต้องไปหา อี พี แชร์อะไรประมาณนั้นฮะ ดีฮะภาคเนี้ย ยัดช่ำ double kick ตื้อตื้อตื้อ ตำรวจครับ แหม เรื่องทำร้ายประชาชนนี่ ดีเนาะ อ่ะ Ember ครับ นะฮะ มาดักข้างทาง ในท่า Fire Spin นะครับผม เอามาแทนท่า Tackle แล้วกันครับ โอเค ไปครับ มา Fire Spin ทำไมไม่ออกวะ Ember Ember โอเค เรียบร้อยนะฮะ แต่ละตัว level up นะครับผม คนนี้ได้ท่า Charm นะฮะ อ่า มาทำไมครับ ไม่เอานะฮะ ข้างบนมีคนด้วยป่ะเผื่อได้ตังค์ <coughs> Ember ครับ Ember ครับ เรียบร้อยนะครับผม คนนี้ด้วยครับ โอ้โห คนเยอะนะครับผม ได้ตังค์รัวๆ อ่า ใช้ท่า double kick ครับ Ember ครับ Ember ครับ ตัวนี้เป็นท่าต่อสู้นะครับผม ก็เลย อ่า สู้ยากเล็กน้อย ขอที่ธาตุไฟว่ะ double kick ครับ no <coughs> มาลุ้นได้ double kick นะครับผม อ่า แทนท่า copycat แล้วกันนะครับ โอเค เก็บตังค์ละ เก็บตังค์ละ เก็บ เก็บ เก็บตังค์ double kick ครับ <coughs> double kick ครับ โอ้โหครับ ได้เปรียบมากเลยครับ Pokemon ที่มีท่าโจมตีประเภทแบบเนี้ยนะฮะ ฮัลโหลครับผมไม่เอาครับ Bullet Seed แทนท่า อ่า อัพราแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้ไม่มีมอนอะไรเด็ดเลยใช่ไหมเฮ้ยกาดี้ป่ะ กาดี้ไม่เอาดีกว่าครับ รันนะ กาล่าไมครับ ออนแบท ออนแบทเป็นตัวที่เวลขึ้นยาก แล้วก็เก็บยากด้วยนะครับผมกว่ามันจะกลายร่างครับผมนะกว่ามันจะเก่งเนี่ยเกมอาจจะจบไปก่อนนะฮะ พูดนะกว่ามันจะเก่งเลเวลสี่สิบห้านะฮะ โอเค ก่อนสี่สิบห้าที่อ่อนปวกเปียกนะฮะ <coughs> ไปฮะ เจาะเจาะดิกด้าครับผม ดิกด้าก็เก่งนะ ดัน double kick ทางนี้ไปไหนเนี่ย เพื่อ ทำไปเพื่ออะไร เฮ้ยรู้ละมันทำไปเพื่ออะไรครับ Ember ครับ Dowsing Machine ครับ Ember ครับ เปลี่ยนมา Tackle ครับ Water Gun ฮะ <coughs> Dowsing ที่เราได้เมื่อ part ที่แล้วเป็นน่าเป็นเป็น key item นะครับผม หมวด key item Dynamax Band มีแล้ว อ่า Dowsing มีไหนวะมันเคยได้ไม่ใช่เหรอวะคนละเกมเปล่าวะ ตอนนี้ช่วงนี้เล่นเกมเยอะ น่าจะคนละเกมแล้ววะ <laughs> ได้ Max Potion มาด้วยนะครับผม แล้ว potion ธรรมดามีไหม อะไร Max Band ที่ใส่ยังไงครับเนี่ย ไม่รู้ว่ะเออ เบอร์รี่นะครับผมอ่า <coughs> และป้าเบอร์รี่ครับ กินไป เนี่ยสาเหตุที่เก็บเบอร์รี่มาเยอะ Double kick ครับ โอเค สวัสดีครับ อ่าเราไม่ต้องผสมภาษาโปรตุเกสเขานะครับผม นะไร้สาระยิ่งดีครับผมอ่านไม่ออกฮะ Let Button โอเคนะครับผม ไลวอลบีดีนะครับผม บาร์บีดี้บาร์บีดี้เอ่อ ต้องเอาไฟไปสู้จริง Fire Spin ครับ โอเค Ember ครับ โอเคครับทุกคนได้ อี พี นะฮะ Fire Spin ครับ Ember ครับ ไม่เปลี่ยนครับเอาไฟสปินฮะ อ่า เอ็ม Ember ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับผม อ่ะมันเป็นไปบ่ได้นี่นะชนะฉันได้ไงเนี่ยนะฮะ โอเค ออกไปครับ อ๋อโผล่มาตรงนี้ครับผม โอ้โห เก็บรวบรวมเบอร์รี่กันก่อนแล้วกันครับ มันต้องรวบรวมเบอร์รี่แล้วครับผมจังหวะนี้ครับ แล้วเมื่อกี้ครับผม เนี่ยเบอร์รี่ของดีเลยคือไม่ต้องไปซื้อ potion นะผมเพราะว่าเบอร์รี่มันเสี่ยงเดียวคือมันจะได้อ่าแค่สิบนะครับผมก็ไม่พีเพียงแค่สิบเท่านั้นครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ยังดีกว่าไม่ได้อ่ะ อืม เก็บเบอร์รี่ครับ เก็บเบอร์รี่ เก็บเยอะไปเดี๋ยวเขาเขาบอกว่าว่าโลภอีกแล้วไปพอก่อน วาลูน ให้ตีวาลูนให้ไหม เดี๋ยวจัดด้วย double kick เลยครับ อ่านไม่ออกครับผม เป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้ครับมาทางนู้นไม่มีทางเข้าหรอ ไม่มีทางเข้าครับ ตัวนี้มีนะฮะ อ่า อะไรเนี่ย เอาเทรนเนอร์เฉยเลยครับผม double kick ครับ เรียน Psy Wave นะผมแทท่า Tackle ครับ อันนี้เนียสใช่ไหม บอลลูนครับผมจับแล้วนะฮะ หาตัวไหนมามาแทน มิเนียส Ember ครับ Fire Spin ฮะ Quick Attack โอเค Ember ครับ Sun Spore Sun Spore ทำให้มีโอกาสติดชา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นท่าที่ดีนะครับผม Hypnosis นี่ให้หลับนะ โอเค ชาดีกว่าเนาะ เออ ท่าดีๆทั้งนั้นเลย อยากได้ อี วี อ่ะ ตรงนี้ต้องมี อี วี อย่างแน่นอนนะ ต้องตรงนี้ต้องมี อี วี อย่างแน่นอน ผมมั่นใจนะ ผมจะเอามาแทนวาลูนฮะ อ้าวว่าไงครับแชมเปี้ยนเลออนนะครับผมเขาพูดว่าโปรตุเกสโปรตุเกส อ่าน้องหมาครับผมนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่ามาถึงในช่วงอนิเมะของ Pokemon ภาคอ่าอะไรนะ Journey แล้วนะครับผม Pokemon ภาค Journey เนี่ยก็จะมาเพิ่งจะมาถึงตรงนี้นะครับผม นะ จะเห็นจะสังเกตเห็นว่าบนภูเขานู่นนะมันจะมีดอยอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อ้าวหายไปละ ตึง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 สวัสดีครับ อะไรเนี่ย วาร์ปได้เหรอ โอ้ นี่เป็นจุดวาร์ปเหรอ อ๋อเป็นจุดวาร์ป โอ้ฮะของดีเลย นี่อะไรครับเนี่ย ปิกาจู อ๋อไม่หันหน้ามาคือไม่รู้เลยว่าเป็นอะไรนะ โอเคครับ ยิมแรกครับผมต้องหาอีวุยให้ได้เลยอะ จำเป็นมากเลยอีวุยเนี่ย ไม่เจอมอนเหรอวะ ที่แบบนี้ไม่เจอมอน ไม่เจอว่ะ อาจจะไม่มีบุญก็ได้ครับผมนะฮะ เอมเบอร์ครับ อ่ะเอาไว้ก่อนแล้วกันครับผมเราขึ้นไปที่ยิมแรกกันเลยดีกว่านะครับผม อ่า นี่ครับยิมแรกนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราดูเซต Pokemon เราก่อน ประมาณนี้เนาะไป เดอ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  อะไรนี่ อะไรนี่ ยิมพืชเหรอง่ายมากเลยเอมเบอร์ครับ อะไรนี่ไม่ได้ไม่ได้ไล่ต้อนวารุณใช่ไหม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว yes หนึ่งสองสามชนผู้หญิงคนนี้ ตายคะไม่ตายครับ ถึกใช้ได้ถึกถึกใช้ได้เดี๋ยวก่อนนะไอ้รั้วนี้มันเดินข้ามได้เฉยเลย อ่า เพราะว่าเพราะว่ามั่ว ไม่ต้องมีท่าสเต็งด้วยฮะดี อ่าตายครับ ไปครับแน่นอนครับนี่นี่ผมเดานะ ไม่ต้องใช้หินก้อนนี้ต่อไปฮะ เดี๋ยวดูก่อน โอเค อย่าเพิ่งตีกันดิ ไม่มีเวลาตี ดูก่อนครับข้างหน้าเป็นอะไรครับอ่าถูกต้องถูกต้อง มาครับ โอเค มาครับ Ember ครับ ไปต่อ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  ปรึบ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  ปรึบปรึบ เอา นี่เหรอหัวหน้ายิมแรก โอ้โหฉันมีชื่อว่าไมโลนะถ้าเป็นหัวหน้ายิมยิมแรกนะยิมพืชนะฮะ อ่าโปรดไว้ชีวิตฉันด้วยแล้วกันนะ Let's battle versus Pokemon เทรนเนอร์โอวันตินเอ้ยไมโล น่าจะใช้ Dynamax ได้ตอนนี้แหละครับจังหวะนี้ ไม่ได้ไง Dynamax Band ไม่ได้ฮะ คืออะไรวะเนี่ย Ember โอเค Headbutt เหรอ ให้ท่า Tackle ไปเลย โอเค Dynamax ว่ะขี้โกงอ่ะ เอา อัสปินครับ Ember ครับ Ember ครับเรียบร้อยครับ สู้ได้สู้ได้สู้ได้ครับจังหวะนี้ โอเคครับชนะผมมันเทรนเนอร์นะครับผมโอวันตินเรียบร้อยแล้วมันตังมาสองพันนะ ย่าได้ ที เอ็ม เก้าด้วยครับ ย่าแค่นี้ใช่ไหมไปละ โอเคยิมแรกก็ผ่านแล้วนะครับผม แหมฮิวก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะ shop ไม่ไม่มีเลยเหรอ จังหวะนี้ไม่มี shop เลยเหรอ แล้ว shop มันอยู่ไหนวะ ไม่มี shop เหรอ ไปนะ ไปที่เมืองต่อไปอยู่ทางไหนวะอ้าว ถ้าจำไม่ผิดมันต้องมาฝั่งนี้อ่าฮะ ถนนหมายเลขห้าครับผม อันนี้ไปไหนครับมีคาโมเนกิด้วยครับ เฮ้ยโบมันมังกร น้องแอปเปิล Ember ครับ ไม่มีบอล ใช่ว่ะเออ หาไอ shop ไม่เจอครับผมหา shop ไม่เจอครับ รีไวท์นะครับผม ทางนี้ไปไหนครับ ฟักไข่นะครับผม สวัสดีครับ ทีมเยลโรตอมอ่ะ Let's Battle versus ทีมเยลครับ double kick ครับผม double kick ครับ มา ไป spin Night Shade ครับผม Ember ครับ Ember ครับ ได้เรียนท่า Spark นะครับผม แต่ท่า Tail Whip ครับ ไปนู่นแล้วครับผม ได้จักรยานด้วย โอ้ยดีฮะ อ่า bicycle อ่า นี่ครับ อ่าลิงกิเตอร์ไว้ก่อนเลยครับ ว้าเฮ้ย เดี๋ยวไปดูเมืองก่อนหน้านี้ก่อนว่ามีหรือเปล่าครับ โอ้ปั่นจักรยาน มีหรือเปล่าชอบอ่ะ เออ ไม่มี ไม่มีตังค์ซื้อบอลนั่นแน่ตอนเนี้ย ไม่ใช่มีตังค์แต่ซื้อบอลไม่ได้ ไม่มีที่ ไม่มี shop เลยฮะ เออ เฮ้ยเหมือนว่า อ๋อ ใน part นี้ไม่ได้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม <coughs> เจอใหม่ผมใน part หน้า วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ